สวัสดีครับคุณผู้ชมคุณผู้ฟังทุกท่าน ที่ติดตามรับชม PURIFILM นะครับ คลิปนี้นะครับก็มาออนไลน์นะในช่อง PURIFILM TV นะครับนะ ก็มาพบมาพูดคุยกับคุณผู้ชมในคลิปที่ 48 แล้วนะครับซึ่งนะคลิปนี้นะครับ ผมเองก็จะมาพูดคุย ในเรื่องของนะที่หลายๆท่านเอง บอกว่ามีแต่ความทุกข์ใจนะครับว่าควรจะดำเนินชีวิตต่อไปอย่างไรควรจะทำอย่างไร จึงจะไม่สามารถนะทำให้เรานั้นนะทุกข์ใจน้อยลงหรือไม่ทุกข์ใจเลยก็ว่าได้นะครับนะซึ่งค่ำคืนนี้ก็จะมาพูดคุยกันในเรื่องนี้ ส่วนท่านใดนะครับมีความทุกข์กายนะหรือมีความทุกข์ใจ ในเรื่องใดไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ ความรักในเรื่องของการเงินหรือในเรื่องของหนี้สินเรื่องชีวิตก็สามารถพิมพ์ข้อความเข้ามาพูดคุยเข้ามาทักทายกันได้ครับนะซึ่งหลายๆท่านเองนะครับนะที่มีความทุกข์ใจบางครั้งนะครับก็อาจจะทุกข์ใจนะครับในเรื่องของนะความรักนะซึ่งในเรื่องของความรักนี้นะพระพุทธองค์ท่านเองนะหรือพระพุทธเจ้าของเราก็ได้สอนในเรื่องของความรักไว้ด้วยกันนะครับนะ4แบบนะนั่นก็คือนะ1ความรักเกิดจากความรักนะครับซึ่งความรักเกิดจากความรักนี้ก็หมายถึงนะครับนะ ถ้านะคนอื่นนะรักคนที่เรารักนะก็ เราเองนะครับก็จะรักคนคนนั้นด้วยหรือจะชอบคนคนนั้นด้วยนะครับนี่คือความรักที่เกิดจากความรักนะส่วนอีกข้อหนึ่งข้อที่สองนั้นนะก็คือความเกลียดเกิดจากความรัก ในเรื่องของความเกลียดเกิดจากความรักนี้นะครับนะ อย่างเช่นนะครับนะอย่างเช่นคุณต้องรักคนที่ฉันรักด้วยไม่อย่างนั้นนะฉันก็จะเกลียดคุณนะประมาณนี้เพราะฉะนั้นคนอื่น <coughs> ที่ ไม่มา ชอบหรือไม่มารักคนที่ เรารักนะเราเองก็จะรู้สึกไม่พอใจจะรู้สึกเกลียดเขานั่นเองนี่ก็คือความเกลียดเกิดจากความรักครับ ส่วนข้อที่3ก็คือในเรื่องของความรักเกิดจากความเกลียดนะครับนะความรักเกิดจากความเกลียดนี้นะในยุคปัจจุบันนี้ค่อนข้างจะมีเยอะนั่นก็คือนะเช่นนะถ้าเราไปทำร้ายคนที่เขาเกลียด หรือเขามาทำร้ายคนที่เราเกลียดนะเราเองก็จะรักเขาหรือจะชอบนะ ก็จะเป็นอย่างนั้นนะอย่างเช่นเราไปนะพูดไม่ดีกับคนที่เขาเกลียดหรือไปใส่ร้ายคนที่เขาเกลียดเขาก็จะชอบเราด้วยนะซึ่งจะเป็นอย่างนั้นนี่คือความรักเกิดจากความเกลียด <coughs> นะ ข้อที่4นะครับก็คือความเกลียดเกิดจากความเกลียดในเรื่องของความเกลียดเกิดจากความเกลียดนี้นะครับนะก็ยกตัวอย่างนะก็คือเช่นนะถ้าเราทำดีกับคนที่นะคนอื่นเขาเกลียดอยู่นะเขาก็จะเกลียดเรา หรือถ้าคนอื่นมาทำดีกับคนที่เราเกลียดอยู่ เราเองก็จะเกลียดเขาด้วยนะฮะก็แบบประมาณนี้นี่คือในเรื่องของความรักนะครับนะที่พระพุทธองค์ท่าน ตรัสเอาไว้อยู่4ประการด้วยกันนะครับก็คือความรักเกิดจากความรัก นะความเกลียดเกิดจากความรักนะแล้วก็ความรักเกิดจากความเกลียดและอีกข้อหนึ่งก็คือความเกลียดเกิดจากความเกลียดนั่นเองนะครับนะซึ่งหลายๆท่านเองนะก็จะมีความทุกข์ใจในเรื่องของความรักนะหลักๆแล้วความทุกข์ใจที่เรามีนั้นนะครับก็คือนะเราเองไม่ค่อยมีศีลมีธรรมนั่นเองคือไม่ค่อยปฏิบัติอยู่ในศีลในธรรม ซึ่งผลของการที่มีศีล และไม่มีศีลนะครับก็จะมีความแตกต่างกันนะครับอย่างที่พระพุทธองค์ท่านได้ตรัสเอาไว้นะครับนะ ซึ่งนะคนที่มีศีลนะและไม่มีศีลนั้นมันแตกต่างกันอย่างไรนะครับ คนที่ไม่มีศีลนั้นพระพุทธองค์ท่านว่านะครับนะถ้า เรานั้นนะ เรียกว่าข้อแรกก็คือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตนะ ซึ่งหลายๆท่านเองก็อาจจะทำงานในด้านนี้ นะอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะก็คือปาณาติบาตนั่นเองนะ พระพุทธองค์ท่านบอกว่าถ้าทำมากคือเสพนะทั่วแล้วเจริญแล้วทำให้มากแล้ว นะย่อมเป็นไปเพื่อนรก กำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยนะเป็นที่ไปนี่คือวิบากของปาณาติบาตหรือการกระทำนะผิดศีลข้อที่1นะครับ ส่วนนะท่านใดที่นะเรียกว่าทำปาณาติบาตหรือฆ่าสัตว์ตัดชีวิตไปแล้วนะวิบากอย่างเบานะ ก็จะทำให้อายุสั้น นี่คือการทำผิดศีลข้อที่1นะ ส่วนศีลข้อที่2ในเรื่องของอทินนาทานคือการลักขโมยนะถ้าทำให้มากแล้วทำให้เจริญแล้วก็ย่อมเป็นไปเพื่อนรก นะกำเนิดเดรัจฉานนะเปรตวิสัยเป็นที่ไปเช่นเดียวกันนะส่วนวิบากแห่งเบานะครับในเรื่องของการทำอทินนาทานนะก็เป็นไปเพื่อนะความเสื่อมแห่งโภคทรัพย์ คือทำให้ทรัพย์เสื่อมนั่นเองเพราะฉะนั้นบางท่านเองนะครับ <coughs> มีหลายๆท่าน ถามว่านะอยู่ๆนะคือเก็บทรัพย์ไม่อยู่หรือมีเหตุทำให้ต้องเสื่อมทรัพย์นะก็อาจจะเป็นวิบากที่เราเคยทำเราเคยลักขโมยมาก่อนนะครับส่วนข้อที่3ในเรื่องของกาเมสุมิจฉาจารในการประพฤติผิดในกาม ถ้าทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วนะครับก็ย่อมเป็นไปเพื่อนรก เป็นไปเพื่อกำเนิดเดรัจฉานเป็นไปเพื่อเปรตวิสัยเช่นเดียวกันนะครับนะส่วนอย่างเบานะวิบากก็เป็นไปเพื่อก่อเวรด้วยศัตรูนะครับก็จะทำให้มีศัตรูนะเพราะฉะนั้นนะท่านใดที่ประพฤติผิดในกามก็ย่อมนะถ้าอย่างเบาก็ย่อมจะทำให้มีศัตรูด้วยนะครับส่วนนะมุสาวาทในเรื่องของการนะพูดโกหก นะถ้าทำมากแล้วทำให้เจริญแล้วก็ย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับส่วนวิบากนะอย่างเบานะครับ นะก็นะจะถูกกล่าวตู่ด้วยคำไม่จริง ถูกใส่ร้ายนะเป็นอย่างนี้นะครับเพราะฉะนั้นเราเองในปัจจุบันนะอาจจะถูกกล่าวตู่ถูกใส่ร้ายถูกกล่าวร้ายด้วยคำไม่จริงนะเราเองก็อาจจะมีวิบากนี้นี่คือในเรื่องของการพูดโกหกส่วนในเรื่องของการนะพูดยุยงให้คนแตกแยกกัน นะถ้าทำมากแล้วทำให้เจริญแล้ว ก็ย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเดียวกันครับนะส่วนวิบากอย่างเบาก็จะทำให้นะแตกจากมิตรนะมิตรนั้นจะคบกับเราได้ไม่นานหรือไม่มีใครคบนะไปอยู่ที่ไหนนะก็ไม่มีใครคบนั่นเองนะครับนี่คือนะจากการนะกระทำ ยุยงให้คนอื่นแตกแยกกันหรือพูดส่อเสียดนั่นเองส่วนการพูดคำหยาบนะถ้าทำให้มากแล้วทำให้เจริญแล้วก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับนะส่วนอย่างเบาก็จะทำให้ได้ฟังเสียงที่ไม่น่าพอใจ นะ ได้ฟังเสียงที่ไม่สนอหูนั่นเองนะครับเพราะนั้นอย่าได้กระทำในเรื่องของ คำหยาบนะตอนนี้เราพูดอยู่เรากระทำอยู่เราก็นะค่อยๆเลิกหรือถ้าเลิกไปได้ก็ยิ่งดีนะครับส่วนคำพูดเพ้อเจ้อนะคำเพ้อเจ้อถ้าเสพมากทำให้เจริญแล้วทำให้มากแล้วนะก็เป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเดียวกันอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ส่วนอย่างเบาก็จะทำให้วาจาหรือคำพูดนั้น ไม่มีใครเชื่อถือเป็นที่เรียกว่าไม่น่าเชื่อถือนั่นเองนะครับนะในเรื่องของการพูดเพ้อเจ้อ ส่วนในการดื่มน้ำเมาคือสุราและเมรัยถ้าทำมากทำให้เจริญแล้วนะก็ย่อมเป็นไปเพื่อนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยเช่นเดียวกัน เพราะว่าการดื่มน้ำเมาหรือสุราเมรัยนะที่เป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนี้ถ้าเราเสพมากนะก็ย่อมนำให้ไปกระทำผิดในศีลข้ออื่นๆได้อีกด้วยนะเพราะนั้นนะนรกกำเนิดเดรัจฉานเปรตวิสัยก็ย่อมเป็นที่ไป ส่วนอย่างเบานะก็วิบากเป็นไปเพื่อความเป็นบ้า นะเพราะนั้นกินเหล้ามากนะ วิบากอย่างเบาก็มีโอกาสเป็นบ้าได้เพราะนั้นนะไม่ทำซะดีกว่านะหรือถ้ามันหลีกเลี่ยงไม่ได้ก็อย่าไปเสพเยอะนะหรือถ้าเป็นไปได้ก็อย่าไปทำนะนี่คือ นะวิบากหรือผลกรรมจากการทำผิดศีลนั่นเอง ส่วนผลของการมีศีลคนที่มีศีลนะครับ <coughs> พระพุทธเจ้าท่านบอกว่าคนที่มีศีลจะนำความสุขมาให้นะและก็มั่งคั่งนะมีโภคทรัพย์นะมีโภคะมีเงินทอง และเป็นที่มาของอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากนะครับในเรื่องของการเป็นคนมีศีลนะฮะซึ่งนะเป็นเรื่องใกล้ตัวเราเราอาจจะได้ยินทุกๆวันนะครับนะ เพราะฉะนั้น อย่างที่พระพุทธองค์บอกว่าสัตว์ทั้งหลายเป็นผู้มีกรรมเป็นของตนเป็นทายาทแห่งกรรม มีกรรมเป็นกำเนิดมีกรรมเป็นเผ่าพันธุ์มีกรรมเป็นที่พึ่งอาศัยกระทำกรรมใดไว้ดีก็ตามชั่วก็ตามจะเป็นผู้รับผลแห่งกรรมนั้นอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับเราทุกคนเองก็ย่อมนะมีกรรมเป็นของตัวเองนะ ซึ่งนะครับนะในเรื่องของคนที่นะถ้าเรา มีศีลคือสามารถละปาณาติบาตคือไม่ฆ่าสัตว์เว้นขาดจากปาณาติบาตนะคือนะมีความละอายมีความละอายต่อการกระทำนะเราเกื้อกูลนะต่อสัตว์ทั้งหลายนะครับนะไม่ว่าจะ นะทางกายทางวาจาทางใจนะครับนะ ซึ่งนะถ้าเราทำแบบนี้มันก็จะเป็นการนะให้ อภัยทาน นะไม่ผูกเวร นะให้อเวรทานไม่ผูกพยาบาทนะอภยาปชาทาน แน่นอนนะก็ย่อมเป็นที่มาของนะเงินทองนะมีอุปกรณ์แห่งทรัพย์มากคือทำให้สัตว์เหล่านั้นมีความสุขนะครับเรามีความเมตตานะไม่ว่าจะเป็นไม่ฆ่าสัตว์นะไม่ลักทรัพย์ไม่ประพฤติผิดในกามไม่พูดโกหกไม่พูดยุยงให้คนแตกแยกกันนะไม่พูดคำหยาบไม่พูดเพ้อเจ้อนะหรือไม่ดื่มสุราและเมรัยอันเป็นที่ตั้งแห่งความประมาทนะ เพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ก็เป็นที่มาของโภคทรัพย์นะ ใครทำให้มากทำให้เจริญแล้วก็เป็นไปในทางที่ดีนะครับซึ่งหลายๆท่านเองที่มีความทุกข์ใจอยู่ณปัจจุบันนี้นะก็เป็นเพราะนะครับไม่อยู่ในศีลในธรรมนั่นเองเราเองนะลองพินิจพิจารณาดู ว่านะแต่ละวันนั้นศีลห้าเรารักษา หรือเราประพฤติปฏิบัติกายวาจาไรกายวาจาใจของเรานั้นสะอาดแค่ไหนนะครับ คุณประกายจิตศรีราศักดิ์บอกว่าสวัสดีค่ะอาจารย์สาธุค่ะอนุโมทนาสาธุครับคุณประกายจิตขอบคุณที่มาทักทายมาให้กำลังใจในช่อง PURIFILM TV นะครับหลายๆท่านเองนะก็ไม่รู้ว่าผมเองมาออนไลน์ในช่อง PURIFILM TV ด้วยนะคุณประกายจิตก็มารับชมก็อนุโมทนาสาธุด้วยก็ขอบคุณเป็นอย่างมากที่มาติดตามรับชมอยู่ตลอดนะครับ ก็นะขอบคุณทุกๆท่านด้วยนะครับที่มารับชมย้อนหลังนะครับ ค่ำคืนนี้นะครับผมเองก็ต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับก็กลับมาพบกันในช่องนะ PURIFILM TV ผมจะพยายามมาออนไลน์ให้ได้ในวันอังคารพฤหัสเสาร์1 ทุ่มโดยประมาณนะมาพูดมาคุยกับคุณผู้ชมนะซึ่งหลายๆท่านเองก็อาจจะยังไม่รู้ว่าผมมาออนไลน์ในช่อง PURIFILM TV ด้วยก็จะพยายามกลับมาออนไลน์นะครับนะให้ได้จันทร์อังคารพฤหัสเสาร์นะส่วน วันจันทร์พุธศุกร์ก็จะไปออนไลน์ในช่องใหญ่นะ PURIFILM Channel เช่นเคยนะครับสำหรับค่ำคืนนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะโชคดีนอนหลับฝันดีขอให้มีความสุขสวัสดีครับ